สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรมหรืออากาศที่หายใจหรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ
ก็ทีมงานติดต่อมาครับแล้วก็เรียกมาฟังว่านี่ทีมงานกำลังทำเรื่องนี้อยู่ว่าเอ้ยน่าสนใจมากแต่สิ่งที่ผมกังวลที่สุดเลยเพราะเวลาคนเรียกไปทำเพลงอ่ะเขาก็อยากให้เพลงมันฮิตหรือเป็นไวรัลคนได้ฟังเยอะๆ ผมบอกเลยว่าคอนเทนต์แบบนี้จะทำให้ใครฟังเอางี้ก่อนดีกว่าถ้าอยากทำให้มันฮิตหรือคนฟังเยอะๆมันก็ต้อง อาจต้องใช้คำแรงหน่อยหรือคำที่น่าสนใจเหมือนกระตุกให้คนมาฟังว่าพูดเรื่องอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เนื้อหาเจาะจงเรื่องนี้เลยเพราะโอเคได้ถ้าอย่างนี้ก็ง่ายลงหน่อยแต่สำหรับผมก็ยากอยู่ดีทุกวันนี้ผมย้อนกลับมาฟังผมยังคิดเลยว่าเขียนเข้าไปได้ไงวะเนี่ย <laughs> มันยากนะผมพูดจริงๆว่าจะเล่าจากมุมมองไหน จากมุมมองโยมหรือมุมมองพระเราจะพูดไงให้ครอบคลุมผมก็ไปดูในพระไตรปิฎกว่ามีเคยพูดไว้ไหมว่าโรคเกิดจากอะไรก็เจออ๋อท่านบอกไว้ว่าโรคมันเกิดจากโรคเกิดจากกรรมหรือถ้าทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าเจเนติกพันธุกรรมนี่แหละเกิดจากกรรมก็มันมาแบบเนี้ย สองคือสภาพแวดล้อมอากาศที่เราอยู่หายใจอย่างมีฝุ่นมีอะไรเงี้ยครับสุขภาพเสียได้ อาหารการกินแน่นอนว่า you are what you eat อะ กินอะไรร่างกายก็เป็นแบบนั้น แล้วก็พฤติกรรม การใช้ชีวิตออกกำลังกายหรือเปล่ายืนเดินนั่งนอนยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับว่ามันก็สมเหตุสมผลก็ครบ4อย่าง ก็เลยคิดว่าก็มันเป็นการตั้งคำถามดีกว่าไหม ว่าสงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไร
สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรมหรืออากาศที่หายใจหรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ
มันเป็นการตั้งคำถามก่อน แล้วก็ผมก็พยายาม ใส่ข้อมูลทั้ง4อย่างเข้าไปโภชนาการหรือเปล่า หรือว่าเป็นแบบเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจหรือเป็นเพราะอาหารอากาศ คือให้มันครบตามเหตุตามผลทุกข้อที่กล่าวมา แล้วก็บอกตามข้อมูลจริงๆว่าก็พระเลือกไม่ได้ได้อย่างไงมาก็ต้องฉันอย่างนั้นก็นี่แหละครับเขียนทุกอย่างอย่างที่ รู้ลงไปให้มันเป็นเพลงให้ได้มากที่สุดให้ครบถ้วนที่แบบไม่ขาดอะไร
พระสงฆ์อาพาธนั้นเกิดจากหลายปัจจัยถ้าอยากจะแก้ที่ต้นเหตุเราควรต้องทำยังไงอาหารการกินนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้พระออกบิณฑบาตอาหารเรื่องมากก็ไม่ได้
ผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่เคยมีใครพูดมุมนี้มันก็ท้าทายดีในการทำงานเพราะแบบพูดจริงว่าตอนรับโจทย์มาผมหนักใจมากก็แบบ มันจะเป็นเพลงได้ยังไงวะเนี่ย ครับก็เลยนี่แหละครับใช้วิธีตั้งคำถามในท่อนฮุกว่าสงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไร โภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรมหรือเพราะเป็นอากาศที่หายใจหรือเป็นเพราะใครทำหรือว่าเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ
สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรมหรืออากาศที่หายใจหรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ
มันไม่ได้เป็นเพลงที่โอ้โหทำแล้วมันต้องฮิตแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะรู้เลยมันไม่ใช่เพลงฮิตอ่ะไม่ใช่เพลงที่แบบคนทั่วไปจะฟังแต่ผมภูมิใจกับมันมากก็ผมรู้สึกว่ามันยากแล้วเราทำได้แล้วก็เนื้อหามันครบถ้วน ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้านั่งตั้งใจฟังเนื้อผมทั้งหมดหรือเอาเนื้อไปอ่านก็จะเข้าใจเรื่องนี้แหละที่เรากำลังพยายามรณรงค์กันอยู่ว่าเราพูดถึงอะไรจบได้ในหนึ่งเพลง <laughs> ถ้าจะเขียนให้มันเนื้อหาครบถ้วนเนี่ยมันก็หนึ่งมันก็ยากประมาณหนึ่งสองคือถ้าให้ฟังแล้วมันไม่จักกะจี้อะว่าแบบท่องเป็นอาขยานจังเลยแบบน่าเบื่อจังเลยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะยากน้อยลงแต่อันนี้ผมฟังแล้วผมก็ไม่รู้สึกว่ามันเป็นอาขยานอะไรแบบนั้นแล้วก็กิมมิคเพลงน้องแม็กซ์คนที่ทำเพลงก็ปรึกษาแล้วก็เอาคำว่าอโลคยามาทำเป็นเหมือนเสียงสวดมนต์ข้างหลังอะไรเงี้ย
สุขภาพของพระทำยังไงดีนะให้สงฆ์ไทยไกลโรคอันตราย
ผมเคยทำเพลงเชิง corporate อย่างเงี้ยเพลงเพื่อจรรโลงสังคมหรืออะไรเงี้ยแต่โดนคนสั่งงานทำจนรู้สึกว่ามันเชยอ่ะแล้วผมก็ไม่ได้ภูมิใจอะไรขนาดนั้นถึงเนื้อหามันจะครบถ้วนแต่เพลงนี้ผมรู้สึกว่าเนื้อหามันครบถ้วนแต่ว่ามันไม่ได้เชยสำหรับผมผม happy กับมันมากกว่าที่ผม คาดไว้เพราะตอนแรกผมคิดไม่ออกจริงๆว่าแบบจะทำยังไงให้เนื้อหาครบถ้วนคนฟังเข้าใจจุดประสงค์ที่เราต้องการจะสื่อแล้วผมไม่จักกะจี้กับมันว่าแบบมันเชยจังเลยอ่ะมันรวมทุกอย่างที่ผมว่ามันยากจังเลยอ่ะแต่มันออกมาได้ผมรู้สึกสบายใจและ happy กับมันมาก ผมคงไม่รู้ concept เท่ากับทีมผู้กำกับอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเท่าที่ผมเข้าใจนะครับก็นี่แหละครับมันเป็นภาพบรรยากาศที่คนไทยจะคุ้นชินกันว่าเราไปใส่บาตรแล้วผมก็เดินตามพระบิณฑบาตก็รับของมารับของมาก็คือของจริงๆนี่แหละที่ชาวบ้านใส่กัน ก็อย่างที่รู้ๆกันน่ะน้ำหวานก็จะเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ทองหยิบทองหยอดฝอยทองของหวานน้ำตาลสูงของทอดอะไรเงี้ย ก็ไม่แปลกใจครับเพราะหลายๆอย่างก็เป็นเหมือนสมัยผมก่อน ที่จะเข้าใจเรื่องเหล่านี้ผมก็จะใส่ของแบบนี้ก็ของที่เราอยากกินนะตายไปแล้วกูจะได้กินแบบนี้ก็จะใส่แบบนี้ ก็จะเพียบเลยแล้วก็ในคอนเสิร์ตวิดีโอก็จะเห็นว่าโอ้โหเป็นกะละมังก็จะมีของเหล่านี้เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็จะเห็นว่ากิจวัตรถ้าจะให้ออกกำลังกายก็ได้ก็ต้องไปกวาดลานวัดก็อะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนในเนื้อเพลงนั่นแหละที่พยายามบอกว่าพระท่านเลือกไม่ได้เนาะนอกจากว่าอาหารเยอะๆให้เลือกแต่ถ้าเยอะแต่มันมีแต่ของทำลายสุขภาพอ่ะมันก็ทำลายสุขภาพอยู่ดีเพราะฉะนั้นถ้าคุณช่วยเป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งให้กับท่านดูแลสุขภาพท่านบ้าง ท่านจะได้มีโอกาสได้เลือกอย่างนั้นบ้าง
สุขภาพของพระทำยังไงดีนะให้สงฆ์ไทยไกลโรคอันตราย
ตี 5ครับซึ่งผมเข้าใจได้ดีเลยถ้าเป็นทีมงานถ่ายละครถ่ายอะไรปกติถ่ายงานเขาก็นัดกันไม่เลทกว่านี้เท่าไหร่หรอกครับแต่มันน่าเบื่อตรงที่มาถึงกว่าจะแต่งหน้ากว่าจะได้ถ่ายจริงบางที8 โมงอ่ะแต่นี่นัดเช้าเข้าใจเพราะต้องตามพระบิณฑบาตจริงมันก็ต้องเวลาอย่างนั้นสองคือที่ happy มากคือทีมงานทำงานเร็วมากไม่ได้ถ่ายเผื่อเยอะๆถ่ายเผื่อซ่อมแบบถ่ายแล้วถ่ายอีกเหมือนที่ผมเคยเจอมาเยอะๆทั้งชีวิตก็ดู professional มากถ่ายไม่กี่ทีรู้ว่าใช้จริงใช้แค่นี้มันพอแล้วล่ะอะไรเงี้ยครับ ก็ทำงานรวดเร็วมากก็เยี่ยมนะครับ happy ก็รู้สึกว่า พระไม่ได้สบายอย่างที่ทุกคนคิดนะเพราะว่าท่านหลายรูปก็เท่าที่ได้ยินมาคือนอนดึกนะแล้วก็ตื่นตี 2ตี 3นี่แหละแล้วก็มาทำวัดเช้ากันคือนอนไม่กี่ชั่วโมง แล้วก็มีวัดปฏิบัติแบบนี้โหให้คนปกติแค่คุณไม่ต้องไปทำอะไรเหนื่อยๆอดนอนอย่างเงี้ย นอนวันหนึ่งไม่กี่ชั่วโมงก็ใช้ชีวิตลำบากแล้วนะแล้วเป็นอย่างนี้กันอยู่มาอย่างท่านเจ้าคุณนี่ เป็นพระมา70กว่าพรรษาท่านบวชตั้งแต่ปี 2500 คือผมยังไม่ตายจากชาติที่แล้วเลยครับคือใช้ชีวิตอย่างนี้มานานมากแล้วก็นี่ก็เป็นวัดในกรุงเทพที่บางคนอาจจะมองว่าแบบไม่อยากทำบุญพระในกรุงเทพเลยอะไรเงี้ยดูแบบ ไม่ปฏิบัติไม่อะไรหรือเปล่าก็ไม่ก็เห็นแล้วว่าก็ พระดีๆก็ยังมีแม้กระทั่งในกรุงเทพแล้วก็เห็นว่าช่วงโควิดแบบเนี้ยคนอาจจะใส่บาตรน้อยลงก็เป็นห่วงเหมือนกันนะครับว่าคนจะใส่บาตรน้อยลงหรือเปล่าแต่ก็เห็นว่าก็ไม่น้อยนะก็ยังมีญาติโยมที่ยังศรัทธาอยู่แม้กระทั่งในเมืองและเช้าตรู่แบบนี้ ก็ยังคนก็ยังใส่บาตรกันเยอะอยู่พอสมควรก็น่าชื่นใจครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผม concern มากเลยที่ผมเห็นแล้วผมก็ตกใจคือพลาสติกครับพลาสติกเยอะ มากๆตอนผมเดินตามท่านบิณฑบาตรับมาตลอดแล้วมีแต่พลาสติกพลาสติกพลาสติกก็คิดในใจแล้วถ้าไม่เป็นอย่างนี้จะให้เขาใส่อะไรอะแต่ก็มองว่าถ้า ร้านไหนทำได้อาหารที่มันไม่ใช่แกงเป็นคาบอะไรอย่างเงี้ยถ้าห่อใบตองได้โอ้ หนึ่งน่าทานสองคือก็ช่วยลดปริมาณพลาสติกลงได้ก็จะดีมากเลยนะครับ เพราะว่ามันพลาสติกมันเยอะมากจริงๆก็เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราตกใจเหมือนกันว่าการรับบาตรของพระในวันหนึ่งเนี่ยสร้างปริมาณพลาสติกมหาศาลเลย
สุขภาพของพระทำยังไงดีนะให้สงฆ์ไทยไกลโรคอันตราย
ก็ถ้าอยากได้บุญถ้าเชื่อว่าการใส่บาตรและได้บุญเนี่ยการใส่อาหารสุขภาพนี่ได้บุญคูณ2เลยนะครับเพราะว่านอกจากเป็นการทำบุญอย่างปราณีตอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านสอนด้วยทำบุญด้วยปัญญาไม่ได้ให้สิ่งที่ทำร้ายร่างกายกับท่านยังช่วยบำรุงร่างกายท่านด้วยเป็นทางเลือกที่ดีให้กับท่านถ้าท่านสามารถเลือกได้ถ้าบางคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยากกินอาหารสุขภาพอ่ะก็นี่ไงคุณถ้าคุณไม่อยากกินก็ไปให้ท่านกินไง <laughs> ถ้าคุณแบบยังติดรสชาติมากๆอยู่อาหารสุขภาพอร่อยๆก็มีเยอะแยะไม่ใช่ไม่มีแล้วก็ผักสลัดอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีพวกธัญพืช ถั่วหรือลูกเดือยงาดำอะไรเงี้ยที่แบบบำรุงสุขภาพแล้วก็เป็นทางเลือกให้กับพระได้ถ้าเราไปโรยทานกับอย่างอื่นด้วยก็ได้พวกธัญพืชเนี่ยถ้าคิดว่าบางคนมองว่าเวลาใส่บาตรไปอยากรู้ว่าพระจะฉันไหมหรือท่านไม่ได้ฉันเนี่ย ผมอยากบอกเลยว่าถ้าคุณใส่ของเดิมๆที่เหมือนคนอื่นเขาเยอะๆ ท่านอาจจะไม่ได้ฉันก็ได้นะครับเพราะว่ามันเหมือนซ้ำกันเต็มเลยแต่ลองใส่ของมีสุขภาพดีแบบนี้นานๆท่านได้ทีครับท่านอาจจะฉันนะครับ <laughs> ลองดูครับ ลองใส่ใจเพิ่มขึ้นนิดนึง จะคิดว่าเป็นพ่อเป็นแม่เราถ้าท่านมีอายุแล้วอยากดูแลสุขภาพท่านท่านอยากเอาอาหารแบบไหนให้พ่อแม่ท่านทาน ก็เอาอาหารแบบนั้นมาให้พระสงฆ์ ทานด้วยน่าจะดี ตั้งใจทำกันเต็มที่นะครับแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ทำกันมาโอ้โหข้ามปีข้ามหลายปีเลยครับ คนทำตั้งใจทำนะครับทุกคนนะครับทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังก็ อยากให้ลองสละเวลาในชีวิตสัก3 นาทีกว่าๆครับดูครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้กดแชร์ก็ดีครับจะได้มีอะไรแปลกๆใหม่ๆเพลงที่แบบ <laughs> ชวนให้คนนึกถึงการใส่บาตรแล้วนึกถึงอาหารดีๆให้กับพระนะครับลองฟังดูครับเป็นเพลงที่ให้อะไรมากกว่าเพลงครับ
สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรมหรืออากาศที่หายใจหรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ พระสงฆ์อาพาธนั้นเกิดจากหลายปัจจัยถ้าอยากจะแก้ที่ต้นเหตุเราควรต้องทำยังไงอาหารการกินนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้พระออกบิณฑบาตอาหารเรื่องมากก็ไม่ได้ได้มาอย่างไรก็ต้องฉันอย่างนั้นเจอจังฟูดของทอดก็ฉันเพื่ออยู่ไปวันๆแต่พระบางรูปตอนบ่ายซื้อน้ำปานะมาฉันน้ำหวานน้ำตาลต้นเหตุเบาหวานและความดันสุขภาพของพระทำยังไงดีนะให้สงฆ์ไทยไกลโรคอันตราย สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรมหรืออากาศที่หายใจหรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรมหรืออากาศที่หายใจหรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ ช่วยกันใส่บาตรอาหารเพื่อสุขภาพก็ดีทำเหตุให้ถูกเท่าที่กำลังเราจะมีถ้าอาหารให้เลือกเยอะก็อยู่ที่พระท่านแล้วนะสิอยู่ที่ท่านจะเลือกอะไรให้สุขภาพท่านดีเป็นพระสงฆ์ถึงจะห้ามออกกำลังกายแต่กวาดลานวัดเดินจงกรมนี่ก็เหนื่อยใช้ได้กิจของสงฆ์นั้นทำไม่ครบไม่ได้นั่งนอนสบายสบายทั้งโยมทั้งพระช่วยกันสุขภาพก็ดีได้สุขภาพของพระทำยังไงดีนะให้สงฆ์ไทยไกลโรคอันตราย สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรมหรืออากาศที่หายใจหรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรมหรืออากาศที่หายใจหรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ สุขภาพของพระทำยังไงดีนะให้สงฆ์ไทยไกลโรคอันตราย สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรมหรืออากาศที่หายใจหรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ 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 สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรมหรืออากาศที่หายใจหรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ